เปิดไฟกันอื้อมา โอ้หน้าส้มโอเคช่างมัน โอเคสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับกับ OTA MEKKUNG เหมือนเดิมนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งน้องทักเฟซมามีอะไรวะ เดี๋ยวบอกน้องมันก่อน คิ นิวะ เมโลดี้ นี่โอเคคุยกันต่อครับก็ จากเมื่อวานนะครับที่ผมไปงานจับมือเนี่ยแต่ผมกลับก่อนผมกลับประมาณสัก อ่าห้ามกลับประมาณสักบ่าย ประมาณสี่โมงเนาะไปหลงกันอยู่แถว นู่นแถวหมอชิดอะคือต้องไปลงสถานีเอกมัยแล้วก็ไปลงแล้วก็ไปลงแถวหมอชิดนั่งเลยไปยี่สิบสองสถานีอี โอเคช่างหัวมันนะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศผลด่วนรอบที่สองนะครับเราจะมาดูไปพร้อมๆกันว่า มีใครที่ขึ้นและลงบ้างนะครับโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเฟซละจะไม่มีคลิปอะไรนะเพราะว่า คือด้วยความที่โปรแกรมมันไม่ค่อยดีแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวได้เลิกเดี๋ยวเดี๋ยวได้เลิกเปลี่ยนคอมใหม่แล้วแหละนะครับโอ้ยครับปรับกล้องแป๊บนึงอื้อนี่อ่ะเข้าตัวพอดีโอเคครับก็ ตอนนี้นะครับคะแนนที่นำมาอันดับหนึ่งเลยนะแน่นอนครับพี่เชอร์นะพี่เชอร์พุ่งสูงอยู่แล้วนะครับบ้านพี่เชอร์เขาทุ่มสุดตัวเนาะแล้วก็ที่พุ่งขึ้นมาครับ เป็นมิวสิกนะฮะมิวสิกพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่สองนะครับแล้วโมบายล่วงมาเป็นอันดับที่สามเนาะ ก็ไม่เสียใจแต่ครับพี่ออนครับจากครั้งที่แล้วพี่ออนได้ที่สิบสามครับตอนนี้พี่ออนดีดขึ้นมาเป็นที่สี่ครับแซงพี่เนยพี่เนยโดนดีดลงมาเป็นที่ห้านะครับ ผมตกใจมากนะฮะคือคนบ้านคือคนบ้านนี่คือน่ากลัวมากเลยนะคือแบบจู่ๆก็ดีดปึ้งขึ้นมาโอ้โห ก็ดีครับติดติดกันเยอะๆเนาะก็อยากให้ติดทุกคนนะครับแล้วก็พี่เนยนะครับร่วงเป็นอันดับที่สี่เนาะก็โอเคยังถือว่าติด เอ่อคามิเซเว่นอยู่นะครับยังยังยังดีอยู่นะครับแล้วก็เจนิสนะครับไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับแต่พี่แก้วขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดเนาะปันล่วงลงมาอันดับที่แปดทุกคนปันหลุดคามิเซเว่น เฮ้ยพระเจ้าคือแบบโอ้ไม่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  ก็ถ้าคิดในอีกแง่หนึ่งนะครับคืออาจจะมาทีรวดเดียวคือตอนประกาศผลเลยก็ได้เนาะแล้วก็เจนครับถูกล่วงลงมาเป็นอันดับที่เก้านะครับคือโอ้ หนักอยู่นะล่วงมาเป็นอันดับที่เก้าจากครั้งก่อนรู้สึกว่าจะขึ้นอยู่ที่ห้ามั้งเจนล่วงลงมาที่เก้าถือว่าเยอะมากเลยนะล่วงมาสี่อันดับเนี่ย แล้วก็วีครับวีรยาตอนนั้น ตอนนั้นล่วงตอนนั้นอยู่อันดับที่อะไรไม่รู้นะแต่คือโดนล่วงลงมานะครับอยู่อันดับที่สิบเนาะแล้วก็มีปุ๊บนะครับมีบอสนะครับกับตะหวานเนาะที่อันดับไม่ได้เคลื่อนที่ส่วนน้ำหนึ่ง drop ลงมานะครับน้ำหนึ่ง drop ลงมาเป็นอันดับที่สิบสามเนาะ แล้วก็เนทาลีนครับเนทาลีนนะฮะยังอยู่อันดับที่สิบสี่เหมือนเดิมคอมตำแหน่งนะครับคอมตำแหน่งเซบสึอยู่นะตอนนี้แล้วก็มีไมค์อันดับที่สิบห้าครับไข่มุกถูกดีดขึ้นมาอยู่ใน อ่า อยู่ในเซมบัสึ member นะครับเป็นอันดับที่สิบหกเนาะแล้วก็ซัจจังนะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็แบมบูเป็นสิบแปดเนาะที่เหลือก็เป็น undergirl ไปแล้วนะฮะก็จะมีซัจจังแบมบูมิโอริจ๋าผักขมนะครับที่ล่วงมามิโอริจ๋าผักขมนี่คืออันดับล่วงลงมาเนาะแล้วก็มีอิซิแล้วก็มีลีนะนะครับที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่ยี่สิบสองเนาะแล้วก็มีมินมินนะครับที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่ยี่สิบสองส่วนฟอนนิง จูเน่นะครับล่วงลงมาเนาะยี่สิบสอง ยี่สิบสามไล่ตามลำดับที่พูดไปนะครับส่วนออม ส่วนพี่ออมนะครับก็ยังครองตำแหน่งอันดับที่ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับส่วนพี่กรณ์นะครับเริ่มดีดตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเป็นอันดับที่ยี่สิบแปดและยี่และจิ๊บนะครับถูกดีดตัวขึ้นมาเป็นอันดับที่ยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็มี คามินนะครับน้ำใสเนาะที่อยู่อันดับที่สามสิบและสามสิบเอ็ดแล้วก็ถูกดีดร่วงลงมานะครับแต่มิวนิกถูกอยู่อันดับสุดท้ายครับคืออันดับที่สามสิบสอง เฮ้ยทุกคนคือผมแปลกใจมากคือมิวนิกไม่น่าจะมาอยู่อันดับนี้ได้นะครับหรือว่าคิดในอีกแง่นึงคือรวมทีเดียวเลยนะครับบ้านมิวนิกเนาะก็คือยัดรวมลงมา อ่ะโอเคก็หมดแล้วครับสำหรับ สำหรับประกาศผลด่วนเนาะก็คลิปอาจจะเร็วหน่อยแต่ว่าอ่ะพูดอีกเรื่องนึงนะครับเป็นเรื่องของงานจับมือเนาะเมื่อวานคือเมื่อวานนี้ผมไปอ่ะผมไป จับอ่ะเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าให้ก่อนคือเมื่อวานอ่ะ ไปมันผิดแผนหมดแล้วคือทุกอย่างมันชิบหายหมดแล้วคือ นัดรวมกันอ่ะคือประมาณตีสี่นะครับกะออกตีห้าปุ๊บมีมามีคนมาสายสองคนแล้วมีคนมาสายนะก็คือไอ ไอซิกกับไอบอยมาสายนะครับก็เลยโอเคก็เลยเลื่อนรอบไปนะครับก็เลยไปตอนหกโมงเช้าถึงนู่นก็คือแปดโมงก็คือไม่ได้ซื้อของครับแต่มีน้องอยู่น้องผมที่ค้างอยู่ที่นู่นนะครับก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวฝากน้องมาซื้อก็ได้นะครับอ่ะ ถือว่าเรื่องซื้อของถือว่าจบไปนะครับแล้วก็ นี่แฟ้มสะสมผมไปอัปเดตมาเพิ่มแล้วนะครับ ก็จากครั้งก่อนนู้นนะได้ไม่เคยเปิดแฟ้มให้ดูเลยนะครับก็จะมีพี่เนย ก็เหมือนเดิมครับคอมเหมือนเดิมเนาะ ไล่คอมไป งึบกรึบกรึบงึบกรึบกรึบนี่สวยงามสวยงาม นี่ เดี๋ยว เงินจับมืออ่ะผมมีบัตรวันที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามเนาะเป็นบัตรสีสีสีอะไรวะดูกัน บัตรสีอะไรวะ เป็นบัตรสีส้มกับบัตรสีชมพูนะครับก็เดี๋ยว เราไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราไป ถ้าใครไปนะครับก็โอเคเราไปเจอกันนู้นนะจ๊ะ วันนี้แถวเร็วนะครับน้องบอกมาเนาะนี่ตอนนี้น้องกำลังจับมืออยู่นะวันนี้เป็นวันที่สิบสามนะครับเป็นวันจับมือวันที่สองของคิมิวะเมโลดี้เนาะ ก็โอเคครับขอให้ไม่เจอเรื่องอะไร ที่เลวร้ายเหมือนครั้งก่อนนู้นนะครับ เดี๋ยวบอกน้องก่อนนะจ๊ะ โอเคเอ้ยเปลี่ยนภาษา อืมเรียบร้อยนะครับก็ต่อมาครับต่อมาผมอะไปตามหานี่ คือตอนแรกอะว่าผมอะสั่งนี่ไปแล้วสั่งไม่ได้สั่งหรอกคือ เฮ้ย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  มึงต้องไปเอกมัยมึงต้องไปเอกมัยไม่ใช่ไปหมอชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผิดแผนมาละ ไม่ใช่ไปหมอชิดอ่าโอเคนะครับ ก็ เมื่อวานนี้ครับไปซื้อผมไปซื้อพี่เนยนะครับคิมิวะมานะเป็น semi เนาะไปซื้ออันนี้ที่เป็น semi มานะครับคือสองใบเนี้ยซีกับเพชรแล้วผมมีแล้วนะครับแต่ว่าพี่พี่ที่นู่นอ่ะเขาขายเป็น semi เนาะผมก็เลยโอเค semi ก็ semi นะครับก็เลยไปจัด semi พี่เนยมาก็เลยมีใบซ้ำนะครับแล้วก็มีช้างศึกด้วยที่ซ้ำเนาะช้างศึกคือเก็บคอมแล้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเก็บ F เก็บ F ดีกว่านะครับ อ่ะต่อไปครับนี่ผมไปได้นี่มานะครับเป็นปกริเวอร์เนาะปกริเวอร์องค์หญิงนะครับสวยงามมากนะฮะ โดนสามร้อยเนาะแล้วก็ <coughs> คิมิวะเมโลดี้นะครับเธอคือเมโลดี้เนาะ เดี๋ยวมันจะมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่บอกว่า มีเด็กคนหนึ่งนะครับขโมยตังค์แม่นะครับไปซื้อของสะสมเนาะก็คืออยากจะบอกว่าถ้ารู้ว่ามีงานจับมือนะครับทำตามผมก็ได้เนาะคือถ้ารู้ว่ามีล่วงหน้าประมาณสัก สี่ห้า เดือนเนี่ยไหมเก็บตังค์เลยครับ สี่ห้า เดือนนั้นเก็บให้หมดนะครับคือผมจะคือด้วยความที่ว่าผมทำงานผมกินข้าวที่โรงงานอยู่แล้วนะครับผมก็เลยโอเคไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องการกินการ เรื่องการใช้ตังค์อยู่แล้วเพราะว่าข้าวฟรีนะครับผมก็เลยหาตังค์ตรงนั้นไปนะครับส่วนใครที่ข้าวไม่ฟรีเนาะก็แบ่งตังค์ไปใช้นะครับอย่าเก็บหมดนะ ทำเท่าที่ตัวเองทำได้นะครับไม่ใช่ว่าเราอดเพื่อที่จะไปซื้อของเนาะ member รู้ member เสียใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนเรื่องเงินตรงนี้ให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าจะเก็บก็เก็บหมดเลยไม่ดีนะครับเราควรที่จะแบ่งเนาะถ้าใครกินข้าวฟรีแบบผมก็ทำตามผมก็ได้นะครับ แล้วก็ตังค่าน้ำมันค่าน้ำมันก็หารกันเองนะฮะ นะต่อไปนะครับ ก็จะมีแผ่นรองแก้วนะครับนี่นะแผ่นรองแก้วมาเป็นแผ่นรองแก้วองค์หญิงเนาะซื้อมาสองร้อยตอนนั้นไปคาไปที่ บี เอ็น เค Cafe ที่งานจับมือไปกินชาเขียว โคตรอร่อยอ่ะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าชาเขียวอร่อยมากคือแบบโอ้ยเชี่ยโคตรอร่อยเลย พูดไม่ถูกกับมันอร่อยอ่ะจริง เดี๋ยวไม่เคยกินช็อกโกแลตนะเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินช็อกโกแลตเดี๋ยวรอบหน้าไปจะลองไปสั่งช็อกโกแลตมากินดูนะครับ ก็ตามนี้หมดแล้วนะครับสำหรับงานจับมือเนาะอ่ะแล้วเมื่อวานนี้ผมไปจับใครมาบ้างนี่เลยภูมิใจนำเสนอมากโคตรบทเลยกู นะครับเมื่อวานนี้ผมไปจับนี่เลยพี่น้ำหนึ่งพี่น้ำหนึ่งเมื่อวานแต่งตัวโคตรหล่อน้ำหนึ่งโคตรหล่อบอกเลย น้ำหนึ่งหล่อมากบอกเลยว่าน้ำหนึ่งหล่อมากนะครับก็ไปคุยกับพี่น้ำหนึ่งไปบอกว่า ผมไปบอกพี่หนึ่งว่าเอ๊ะแอบไปเที่ยวกับองค์หญิงมาใช่ไหมพี่เนยบอกบ้าไปทำงานไม่ใช่ แล้วก็คุยกันไปเรื่อยนะครับมันจะหมดแปดวินาทีเนาะแล้วก็ทิ้งช่วงครับไปเดิน trade zone เนาะไปหาของ นะครับแล้วก็ไปจับมือองค์หญิงมานี่นะครับคนที่จับมือเลนพี่เนยรอบสิบโมงตอนเช้าของเมื่อวานนะครับก็จะได้เป็นอันนี้มาเนาะบ้านเขาก็จะแจกนะครับเป็น รูปพี่เนยนะครับ บี เอ็น เค Festival เนาะแล้วก็มีบัตร Happy New Year มาให้นะจ๊ะก็ประมาณนี้ครับก็ไปคุยกับพี่เนยว่าแอบไปเที่ยวพี่น้ำหนึ่งมาใช่ไหมก็คุยเหมือนพี่น้ำหนึ่งเลยนะครับก็เลยพี่เนยบอกบ้าได้ keyword เขาบ้ามาผมถือว่าผม complete แล้วคือผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงคือแบบโอ้คือดีแล้วแล้วก็ระหว่างต่อแถวครับผมยืนต่อแถวอยู่ใช่ไหมด้วยความที่ว่าแถวเลนจับมือมันจะเป็นขดวงกลมนะถ้าใครเคยไปจับมือมันจะเป็นอย่างนี้ปื๊บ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 อย่างนี้ใช่ไหมแล้วคือต่อแถวอยู่อยู่ข้างนอกเลนยังไม่ได้เข้าไปในเลนนะครับก็คือเจอพี่อูนเนาะเจอพี่อูนก็ โอเค นะครับพี่โอ๊ตน่าจะตามเดิมครับจับมือจับมือเจนนะครับ ก็โอเคไม่มีอะไรละ แล้วก็ทิ้งช่วงไปประมาณสักแป๊บๆนะครับจับมือพี่เนยเสร็จเนาะก็ไปหามิวนิกนะครับ ไปหาน้องมิวนิกเนาะน้องมิวนิกน่ารักมากเมื่อวานใส่ชุดนักบินอวกาศมาด้วยคุณพระ ครับผมนี่ได้นี้มาจะเป็นบัตรเนาะเป็นบัตรแก๊งนะครับก็จะมี วีจูเน่นะครับมิวนิกฟอนต์นะครับแล้วก็แบมบูเนาะไปเที่ยวที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันนะฮะก็จะมีแก๊ง แก๊งห้า ผมไม่รู้จะเรียกแก๊งนี้ว่าอะไร ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มีแล้วก็จับมือเสร็จปุ๊บก็เดินออกมาแล้วก็ไปเข้าตอนแรกว่าจะไปจับพี่ออนเพราะว่าไอเกอร์มันกำลังจับพี่ออนอยู่มันมาต่อแถวเลยพี่ออนอยู่นะผมก็เลยจะไปจับ แล้วคราวนี้คือเห็นผักขมก็อยากจับผักขมมานานแล้วนะครับก็โอชิผักขมด้วยก็เลยเดินเข้าไปจับผักขมเลยนะครับ ก็คือเดินเข้าไปดูดูไปจับผักขมก็ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันนะก็คือเดินเข้าไปคุยปุ๊บถามว่าเหนื่อยไหมก็ขอติดตามอยู่นะสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะแล้วก็ ผมจะปิดท้ายด้วยกันที่ว่าเขาคนอื่นจะแตะมือปึ้งเงี้ยผมใจไม่ได้ผมจะชนหมัดปึ้งแล้วก็ไป นะครับ ไอ้ความหมายของเขาว่าชนหมัดผมนี่คือการว่าสู้ๆนะคือแบบเป็นกำลังใจให้ตายปึ้งจบแล้วไป นะครับไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงเนาะ แล้วก็ต่อมาครับทิ้งช่วงไว้ไปกินข้าวแป๊บหนึ่งกลับมาจับต่อครับท่านผู้ชมบัตรไม่พอเดินเข้าไปใน trade zone ไป trade zone คนเยอะมากผมบอกว่า ผมอยากให้แบบ official อะทำแบบเปิดฮอแยกไปเลยอะฮอแบบฮอ trade ฮออะไรก็ตามอะเปิดแยกไปเลยแบบให้มันมีพื้นที่ trade zone เยอะๆหน่อย นะครับคือแบบให้มันมีพื้นที่ trade zone แบบขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหน่อยเพราะว่าคนมันเยอะนะครับ คนมันเยอะมากเดินกันเบียดเหยียบรองเท้ากันโอ้ยผมเห็นรองเท้าบางคนแม่งแพงชิบหายเลยแล้วคือแบบเดินเหยียบกันคือแบบไม่ได้เสียดายเลยนะเสียดายรองเท้าโอ้รองเท้ายังสวยอ่ะ โอ้ยไนกี้สองเจ็ดศูนย์ เละเทะหมด อ่ะทั้งนั้นอันเนี้ยผมเคืองคนสุดท้ายมากผมเคืองเป้เว้ยไปจับมือเป้มา คือแบบ คือนัดกันไปเลยสี่คนมีผมมีไอเกอร์ไอกิมแล้วก็ลอนอนะครับก็ไปจับกันสี่คนปุ๊บเดินเข้าไปไอเกอร์นำคนแรกนัดกันอยู่เลยว่าเชียงรายหนาวไหม <laughs> เชียงรายหนาวไหมนะครับเชียงรายหนาวไหมเอ้ยเชียงใหม่หนาวไหมนะครับอ่ะโอเคมึงผิดแหละปูเป้เป็นคนเชียงรายนะครับเดินเข้าไปจับเดินเข้าไปจับปุ๊บเชียงใหม่หนาวไหมปูเป้ก็ก็หนาวนะ นั่นแหละครับคือรู้แล้วว่าผิดนะครับแล้วคือผมจำคนท้ายก็คุยกันสามคนแรกเชียงใหม่หนาวไหมเชียงใหม่หนาวไหมเชียงใหม่หนาวไหมจนผมเดินมาสุดท้ายเป้ตะโกนมาว่า มาด้วยกันใช่ไหมใช่แล้วผมก็เดินเข้าไปจับปุ๊บบอกเพื่อนเลยนะว่าพี่เป็นคนเชียงรายเป้เป็นคนเชียงรายโว้ยกูลั่นเลยปุ๊บเป้บอกว่าผมก็เลยบอกว่า คนเชียงรายสวยไหมสวยแต่เป้สวยกว่านะนี่เรียบร้อยนะครับแต่เป้ไม่ยิ้มนะเดี๋ยวรอบหน้าไปจะคุยกับเป้จนกว่าเป้จะยิ้ม นะครับนัดไอเกอร์ไว้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าเก็บมาจับมือไว้เยอะๆครั้งแรกบอกเลยว่าห้าใบมันก็ไม่พอ ไปแม่งไม่ไม่ไม่เคยพออ่ะคือแบบ โอเคเดี๋ยวไปครั้งหน้าไม่ทรงไม่ซื้อละของเพราะว่าได้จนครบแล้วนะครับจะไม่ว่าจะไม่ตามเก็บเซตที่เหลือละเซตพวกเซตหนึ่ง เซตหนึ่งเซตสองเซตสามนะครับจะไม่ตามเก็บแล้วนะครับจะเก็บเท่าที่มีเนาะเซต เก็บแค่เซตเก้าพอนะครับเซตเก้าลงมานี่คือเก็บหมดเลยนะส่วนเซตนอกจากเก้าขึ้นไปนี่คือไม่เก็บแล้วนะครับ ก็โอเค ผมไปเจอพี่คนหนึ่งมาโคตรขิงอ่ะคือแบบเขาเปิดแฟ้มนี่นะเขาเปิดปุ๊บงี้ปุ๊บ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 นี่มีหน้า member นี่นี่นี่ทางนี้เลยปุ๊บแล้วก็มีรูปพี่เนยนะครบเลยนะปกทุกปกครบมีตั้งแต่เดบิวต์ยัน ยัน ยันคิมิวะคือแบบมีทุกคอปอ่ะแล้วคือบอกพี่เท่าไหร่ หกหมื่นน้องจบเลยเนี่ยแฟ้มเนี่ยจบเลยปุ๊บบอกเลยหกหมื่นใช่ไหม รอผมอีกสองปีเดี๋ยวมา <laughs> เจอกูแน่ ว้าวแน่หกหมื่นอะ ไม่ต้องกลัวกูเอาแน่ นะครับจ้าประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ OTA MEKKUNG ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับอย่าลืมนะครับไปงานจับมืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยก็ดีเนาะนะครับมีอะไรไม่พอใจอะไรมาคอมเมนต์มานะครับทุกการติชมจะกลายเป็นการพัฒนาของช่องเรานะครับนี่โอ้โหโคตรหล่อจบได้หล่อมากเลยโกโอเคไปแล้วบ๊ายบาย